กลับมา Motoring on Air กันต่อในช่วงที่สองนะครับแน่นอนช่วง guru motoring อย่างที่บอกไปแล้วว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวของค่ายรถยักษ์ใหญ่สองค่ายนะครับที่มาผนึกกำลังกันก็คือค่ายนิสสันแล้วก็มิตซูบิชิครับซึ่งล่าสุดเขาก็มีข่าวออกมาแล้วพาดหัวบอกว่ามินิสสันและมิตซูบิชิมอเตอร์สเนี่ยนะครับผนึกกำลังพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กันแหม่ดุเดือดทีเดียวโดยนิสสันเนี่ยครับ
คือเขาออกเขาออกเป็น statement หรือว่าแถลงการร่วมกัน
อ๋อ อ๋อฮะ
หลังจากที่ดีลมันปิด เมื่อวันที่ สิบสอง
อ๋อ
พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็แถลงการฉบับนี้ถือว่าเป็นแถลงการอย่างเป็นทางการ
อ๋อ ฮะ
ของทั้งสองบริษัทที่ที่ทำออกมาร่วมกัน
อืมก็จะผนึกกำลังกันล่ะเขาบอกว่าที่เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมมากที่สุดเนี่ยนะครับก็จะมีการเข้าไปซื้อหุ้นโดยนิสสันเนี่ยจะเข้าไปซื้อหุ้นของมิตซูนะครับ
ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณโก้ตีเป็นเงินไทยออกมาแล้วประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน
ครับ
นะ เจ็ดหมื่น กว่าล้านซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนเขาก็มองกันอยู่ว่าการเข้าไปซื้อหุ้นแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการร่วมมือกันพัฒนากันในด้านไหนอย่างไรบ้าง
ครับคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ที่ดีลนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นสองอาทิตย์หมายถึงว่านับตั้งแต่
ใช่ไหมฮะ อืม
สิบสอง พฤษภาเนี่ยช่วงปลายเดือน เมษา
ตั้งแต่ปลายเดือนก่อนฮะ
นะครับทางบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์นะฮะมิตซูบิชิมอเตอร์เนี่ยออกมาแถลงยอมรับเองเลยว่าบริษัทตัวเองเนี่ยมีการโกงค่าไอเสีย
ครับ ครับ อ๋อ
สำหรับรถยนต์ที่ผลิตและขายในประเทศญี่ปุ่น
อืมอืม
นะครับหลายแสนคัน
คือตอนนั้นเราก็ติดตามข่าวแล้วเราก็คงได้ทราบกันอยู่ว่ามิตซูออกมายอมรับเอง
นะครับ อืม ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ก็ทำให้หุ้นตก
อืมใช่
กล่าวรูดมหาราชเลยนะฮะตก
<laughs> มากเลยตารุ่น
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนะฮะ
โอ้ตกหนักฮะตกหนัก
ตกหนักฮะแล้วก็พอหุ้นตก
อืม อืม
ก็มีการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ แล้วล่ะครับว่าตั้งแต่ช่วงนั้นอะว่าสถานการณ์มิตซูบิชิถ้าจะอยู่รอดเนี่ยก็ต้องมีใครมาเทคโอเวอร์
อ๋อ
ก็ต้องมีการหาพันธมิตรใหม่
อ๋อ
นะฮะ คือตัวมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ
อ่า
ก็บริษัทนี้นะฮะก็จะถือหุ้นใหญ่โดยมิตซูบิชิ คอร์ปอเรชั่น
อืมอันนี้คือบริษัทแม่
ที่ว่าทำตั้งแต่บริษัทแม่แล้วก็มี
ฮะ
ใหญ่ๆของมิตซูบิชิก็เป็นมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรี
อ่า อ่าฮะฮะ
นะครับ เนี่ยสองบริษัทนี้ที่ว่าใหญ่ของมิตซูบิชิ
ฮะฮะ
แล้วก็มีธนาคารของมิตซูบิชิอีก
มีธนาคารมิตซูด้วยอ่า
คือสาม สาม เอ่อสามบริษัทแม่เนี่ยถือหุ้น
ครับครับ
เอ่อ
อืม
เยอะมาก
ครับครับ
นะครับสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของของมิตซูบิชิมอเตอร์มิตซูบิชิมอเตอร์นี่รถยนต์นะฮะคุณผู้ชมคิดง่ายๆใช่แล้วเหนือไปเขาก็จะมีมิตซูบิชิ
มิตซูครับ ฮะอันนี้ดูเฉพาะรถยนต์อย่างเดียว อ่า ฮะ
คอร์ป
อ่ามิตซูบิชิคอร์ปอ่า
Corp นี่สากกะเบือยันเรือรบนะฮะ Mitsubishi Heavy Industry นะครับนี่ก็อุตสาหกรรมหนักต่างๆนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีธนาคาร
อืม
เนี่ยที่เข้ามาถือหุ้นของ Mitsubishi Motors นะครับซึ่ง
อ๋อ
Mitsubishi Motors ก็เข้ามาทำตลาดในไทยผ่าน Mitsubishi Motors ประเทศไทย
ประเทศไทยด้วยครับ
นะครับ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนี่ให้คุณผู้ชมเห็นภาพโครงสร้างก่อน
อืม เห็นภาพ ผังจะเป็นแบบนี้
ผังเป็นแบบนี้นะฮะ
มีบริษัทแม่บริษัทใหญ่ควบคุมอยู่แล้วก็มิตซูบิชิมอเตอร์นี่เป็นขาหนึ่งซึ่งบริษัทแม่ก็ถือหุ้นอยู่นั่นแหละแล้วก็มาทำตลาดบ้านเราในนามมิตซูมอเตอร์ประเทศไทย
อืม ครับครับ ครับครับ ใช่ ครับ
ครับ
แล้วก็ในตลาดที่ญี่ปุ่นก็คืออยู่ในตลาดอ่ะเป็นบริษัทอยู่ในตลาดนะครับนอกจากบริษัทแม่ใหญ่ๆสามเจ้านี้แล้วก็ก็คือผู้ถือหุ้นรายย่อย
ฮะ อืมก็มีเข้าตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหม
ใช่แต่พอหลังจากหุ้นร่วง
อืม
กาวรูดมหาราชนี่นะฮะ
อืมจากข่าวเนี้ยนะ
ก็ก็ทำให้ราคาหุ้นแบบเลี่ยเตี้ยติดพื้นเลยนะฮะ
เออ อ่าฮะดิ่ง
ก็จนเป็นที่มาที่ไปของการเข้ามาซื้อหุ้น
อืม อืม
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามข่าวว่าอย่างนี้
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของนิสสันมอเตอร์
ฮะฮะ
นะครับอืม
ก็นิสสันก็เลยเข้ามา
เขาว่าไงบ้างฮะคุณแจ็ค
นะครับก็มีการเปิดแถลงข่าวร่วมกันเขาบอกว่าเป็นการขยายความสัมพันธ์ที่ดี อันมีมาอย่างยาวนานซึ่งแน่นอนว่าสองบริษัทค่ายนี้ก็ก่อตั้งกันมานานแล้วล่ะ
เอ่อก็จริงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ
ฮะ
มีการผลิตรถยนต์เอื้อ
อืมอืม
ไม่ใช่เอื้อก็ก็คือจ้างกันผลิตอ่ะเอ่อนิสสันก็จ้างให้มิตซูบิชิ
อ่า
ผลิตรถยนต์ให้หลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กในญี่ปุ่นหรือในบ้านเราเนี่ย
อ๋อ ฮะฮะ ฮะ
ช่วงเอ่อ โมเดลนิสสันนาวาร่า นะครับ
อ๋อ
โมเดลเก่าเนี่ย
ไอตัวนาวาร่า
ใช่โมเดลเก่าเนี่ยนาวาร่าตัวเก่าเนี่ย
ก็เป็นนิสสันใช่ไหม
ก็นิสสันก็ให้มิตซูบิชิผลิตให้ นะครับโรงงานนิสสันเนี่ยอยู่บางนา
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับแต่โรงงานมิตซูบิชินี่ในเมืองไทยนะฮะอยู่แหลมฉบังชลบุรี
อ่า อ๋อ
นิสสันก็มีอะไรขีดความสามารถในการผลิตจำกัด
ครับครับ
และปิกอัพก็เป็น Product ที่ได้รับความนิยมแล้วมิตซูบิชิก็มีความสามารถในการผลิตปิกอัพอยู่แล้ว
โอ้ขายดี ครับ
เขาก็เชื่อมความสัมพันธ์กันแล้วก็ให้นาวาร่าเนี่ยให้มิตซูบิชิผลิตให้นะครับหืรือจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณผู้ชมไอตัว
ก็เลยให้มิซู อืม อ ม
กระบะเนี่ยโฉมใหม่เนี่ยเขาคุยกันด้วยซ้ำว่า
ฮะฮะ
มันจะมาจากแพลตฟอร์มเดียวกัน
อ๋อเหรอ
แชสซีเดียวกัน
คือออกแบบ พิมพ์เดียวกันเลยว่าอย่างนั้น
คือโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างทางวิศวกรรมเดียวกันแต่ว่าก็มาปรับแต่งหน้าตาแล้วก็
ฮะ ฮะ อืม อ่ารูปลักษณ์
แยกกันทำตลาดไปแต่สุดท้ายไอ้
อ๋อ
deal นี้น่าจะน่าจะล่มไปก่อน
อ๋อฮะ
นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องการจ้างการผลิตเนี่ยนิสสัน
อืม ทำมานานแล้ว
ไปจ้าง ให้มิตซูบิชิผลิตให้ทำมานานแล้วก็คือมีความสัมพันธ์กันที่ดี
อ๋อ ฮะ
มายาวนานแล้วครับสำหรับสองบริษัทนี้
คือสองค่ายนี้นะฮะเขาก็บอกมาเหมือนที่คุณโก้บอกแหละครับว่ามีการร่วมมือทางด้านธุรกิจกันมานะฮะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณห้าปีนะแล้วนิสสันกับมิตซูมอเตอร์เนี่ยนะครับก็ตกลงจะร่วมมือกันทำงานในส่วนต่างๆก็เริ่มตั้งแต่ด้านการจัดซื้อเลยนะนี่จะร่วมมือกันขนาดนี้
ครับ ครับ นี่คือพอหลังจากการถือถือหุ้นนะฮะอืม
ใช่ใช่หลังจากที่เข้ามานะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของการ ทำงานด้านโครงสร้างพื้นฐานของรถยนต์ด้วย
อืม
อันนี้ก็จะมาทำงานร่วมกัน
ทีนี้ชัดเจนเลยพอพอถือหุ้นกันชัดเจนเลยว่าเอาทีมมาระดมสมองด้วยกันเลยว่า
นะ นั่นสิ ใช่
สมมุติกระบะโมเดลใหม่หรือ
อ่า
พี พี วี โมเดลใหม่
อ่า
เอาแชสซีแพลตฟอร์มอย่างไรเครื่องยนต์อย่างไร
อืม อ่า อ่า
ใช้กันเนี่ยแหละแบบเดียวกัน
โอ้
ต้นทุนดีนะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ควบคุมต้นทุนดีนะฮะ
ฮะเพราะว่าใช้ทีมวิศวกรทีมเดียวกันดูแลพัฒนาร่วมกันไปเลยเอาข้อดีของนิสสันมาเอาข้อดีของมิตซูมาอย่างนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรถยนต์แล้วก็นี่อย่างที่คุณโก้บอกก็คือการแบ่งปันด้านเทคโนโลยี
อืม ใช่ ฮะ ครับ
และการใช้ประโยชน์จากโรงงาน
ครับอ่าใช้ประโยชน์จากโรงงาน
อ่าใช่ไหมใช่ไหมเพราะมีโรงงานอ่า
เมืองไทย เมืองไทยตอนนี้นิสสันก็มีอยู่สองโรงงานนะฮะ
ฮะฮะ
คือทำไมต้องยกตัวอย่างเมืองไทยคุณผู้ชมมันเห็นภาพชัดเพราะว่าทั้งสองบริษัทนี้นะฮะโดยเฉพาะมิตซูบิชิเนี่ย
ฮะ ฮะ
เมืองไทยนี่ถือเป็นฐานใหญ่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ถ้านับกำลังการผลิตเต็มจริงๆนะถ้าผลิตเต็มนะ
ครับ
สำหรับมิตซูบิชิเนี่ย ผลิตได้ต่อปีรู้สึกจะ ห้าแสน คันต่อปี
โอ้โห
นะครับซึ่ง ห้าแสน คันต่อปีแต่ตอนนี้ผลิตไม่เต็มหรอก
ฮะฮะ
ผลิตอยู่ประมาณ สี่แสน
ฮะ
บวกลบนะฮะตามสภาพเศรษฐกิจโลกแล้วก็ตลาดในเมืองไทยเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าผลิตเต็ม ห้าแสน เนี่ยเยอะกว่าญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
อืม
ไทยจะเป็นฐานผลิตใหญ่ของของมิตซูบิชิ
ใหญ่กว่าญี่ปุ่นอีก
ใหญ่ที่สุดในโลกครับคือนึกภาพง่ายๆมิตซูบิชินี่นะฮะทั่วโลกเนี่ย
อ่า ฮะ
ต่อปีนะฮะ
ฮะ
ขายอยู่ประมาณหนึ่งล้านคันเท่านั้น
โอ้
ผลิตไทยซะ
บ้านเราสี่ห้าแสนแล้ว <laughs> ครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
สี่แสนแล้วอ่ะสี่ห้าแสนแล้วนะ อ่าแต่ก็ไล่ไปให้คุณผู้ชมเข้าใจอีกทีว่ามิตซูบิชินี่ถือเป็นบริษัทเล็กในโลกนะฮะ
อ่า ฮะ เหรอฮะ
ถือว่าเป็นบริษัท
อืม
ที่ดูยอดขายหนึ่งล้านคันต่อปีทั่วโลกเนี่ยน้อยมาก
อืมอืมอืม
นะครับเมื่อเทียบกับโตโยต้า
เจ้าหลักๆเจ้าอื่น
โตโยต้านี่ออกแนวเก้าล้านสิบล้านต่อปีนะฮะ
โอ้โห
เทียบเท่ากับ Volkswagen หรือจีเอ็ม
ฮะฮะฮะ
ตอนลูกๆเนี่ย
อืม
คือ Toyota Volkswagen จีเอ็ม
ฮะ
จี เอ็ม ซึ่งมีแบรนด์ Chevrolet ที่เราคุ้นเคยเนี่ยนะฮะพวกนี้ตกอยู่เก้าล้านสิบล้าน
ครับ
นะครับแต่ Mitsubishi เนี่ยล้านเดียวเองต่อปี
ร้านเดียวร้านเดียวโอ้ถือว่าสัดส่วนน้อยมากนะ
นะฮะน้อยมากในตลาดโลกแต่ว่ามิตซูบิชิจะจะได้ในตลาดเมืองไทยตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ฮะน้อยมากฮะ เอเชีย อืม
ตลาดรัสเซีย
ฮะ
นะครับตลาดอเมริกาใต้อะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อก็จะแบ่งส่วนแบ่งแย่งส่วนแบ่งกันตลาดกันอยู่ตรงนี้
ใช่ก็คือมิตซูบิชิจะแข็งแกร่งที่
นะ อืม
ประเทศที่แบบ
ภาคพื้นเรา
ภาคพื้นเราแล้วก็ภาคพื้นที่แบบ
<laughs> ที่ต้องสมบุกสมบันหน่อยพูดง่ายๆอ่ะ
เออเออเอออาเซียนอเมริกาใต้หรือรัสเซียอย่างเงี้ย
พูดง่ายๆหน่อยอ่า <laughs> ที่ต้องการลดทนทนถึกๆหน่อย
มิตซูบิชิเขาไปทะลุปุโป่งหมดแล้วฮะ
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าเขาก็วางกลยุทธ์การตลาดดีเดี๋ยวตอนนี้ยิ่งจะมาพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีร่วมกับนิสสันด้วยเนี่ย
อ่ะ โอ้โห
นะรวมถึงอีกด้านหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือประโยชน์ที่จะพัฒนาร่วมกันด้านการตลาดที่เติบโตขึ้นก็รู้ว่าตลาดของนิสสันเป็นยังไงตลาดของมิตซูเป็นยังไงตรงนี้แหละครับสองค่ายเขาจะช่วมช่วยกันทะลุทะลวงดูว่าทำอย่างไรถึงจะให้เกิดการเอื้อประโยชน์ที่ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของนิสสันมอเตอร์เนี่ยนะครับคุณคาร์ลอสกอนท่านบอกว่า
อืม
จะต้องทำให้เกิดสถานการณ์ win-win ขึ้นมาคือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลย
ครับ
คือไม่มีค่ายไหนเสียเปรียบ
ครับ
นิสสันรวมกับมิตซูไม่ใช่นิสสันเสียเปรียบ
อืม
หรือว่ามิตซูเสียเปรียบนิสสันแต่ทั้งคู่เนี่ยจะเป็น win-win ก็คือได้ประโยชน์ทั้งคู่
ครับ
นะฮะก็จากความร่วมมือนี้รวมให้เกิดพลังนะครับ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์นะจากนี้นะฮะซึ่งอันนี้ประธานของนิสสันเนี่ยเขาบอกมาว่านิสสันจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของมิตซูมอเตอร์
อืม
นะตรงนี้เนี่ยต้องกาดอกจันไว้เลย แต่เราจะให้ความเคารพต่อแบรนด์
ครับ
ที่มีประวัติอย่างยาวนานของมิตซูแล้วก็จะส่งเสริมโอกาสในการเติบโตแล้วก็ให้การสนับสนุนไปพร้อมๆกันอันนี้ในนามของนิสสัน
อืม ครับ
ส่วนมิตซูบิชิเองนะครับประธานกรรมการแล้วก็เจ้าหน้าที่บริหารคุณโอซามุมาสุโกะเนี่ยก็บอกว่าจากความสำเร็จในการทำธุรกิจและความร่วมมือกับนิสสันที่ผ่านมา ก็เห็นว่านิสสันเนี่ยเป็นบริษัทที่มีโนว์ฮาวไง
ครับ
มีความรู้มีความเชี่ยวชาญสร้างประโยชน์สูงสุดนะครับจึงมั่นใจว่าภายใต้ข้อตกลงจะสร้างคุณค่าระยะยาวสำหรับการเติบโตไปข้างหน้าของทั้งสองบริษัทครับ
คือพอมีข่าวออกมาหลายท่านก็กังวลว่าเฮ้ยแล้วจะมีผลอะไร
เออนั่นสิ
ต่อรถยนต์ที่ฉันใช้ไหม
เออบ้านเรายี่ห้อจะหายหรือเปล่าจะเมิดรุ่นกันหรือเปล่า
อ่า ฮะ ก็ถ้าดูทรงนี้นะครับคุณผู้ชม
อ่า
น่าจะเป็นผลดีเสียมากกว่า
อืม
นะครับน่าจะเป็นผลดีสำหรับทั้งสองค่ายเสียมากกว่าคือมิตซูบิชิเนี่ย
ครับ
จริงๆต้องบอกเลยว่า เพิ่งจะฟื้นจากสถานการณ์ที่ล่อแร่ล่อแร่มาได้สักช่วงสองปีสามปีหลังนี่เองนะครับ
ฮะ
ก่อนหน้านั้นสักสิบปีก็มีการเทคโอเวอร์มีการ
ก็โดน
ถือหุ้นโดยบริษัทต่างชาตินะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพิ่งมาตั้งหลักได้ ในเพื่อ สองสาม ปีนี้เอง
อ่า
นะครับก็มี Product ที่ที่ที่ได้การตอบรับมากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
Product ไหนที่มันไม่ทำกำไรเขาก็ไม่ทำแล้ว
อืม ก็ยุบไป
ก็ยุบไป line Product ก็เลยน้อยมากนะครับ
อ่า
แล้วก็เนี่ยพอมาเมืองไทยเนี่ยจริงๆก็ถือว่าได้กำไรจากกำไรจากเมืองไทยไปเยอะนะครับทั้งกิโอคานะฮะคิดดูมีสามมีสามโรงงานอ่ะไม่รวมโรงงานเครื่องยนต์อ่ะเมืองไทย
ใช่ใช่ โอ้โห
โรงงานผลิต พี พี วี โรงงานผลิต
อ่า
ปิกอัพโรงงานผลิตอีโคคาร์แล้วมีโรงงานเครื่องยนต์คือใหญ่มากนะฮะสำหรับมิตซูบิชิในไทยคือก็จะบอกว่าต่อให้ในโครงสร้างบริษัทใหญ่เขามีการเปลี่ยนแปลงแต่เรื่องการทำธุรกิจการทำตลาดในเมืองไทยเนี่ย
คือแยกไปเลย <laughs> ครับ อืม
ยิ่งเป็นญี่ปุ่นถือหุ้นกันเองแล้วด้วยมันก็ยิ่งคุยง่าย
โอ้โห โอ้ใช่
นะฮะคือถ้าเดิมเนี่ยโอ้ขายให้
ฝรั่ง
ให้ฝรั่ง
อืม
นะครับก็อาจจะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นก็คุยกันง่าย
อืม อืม
ฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยผมว่าไม่ ไม่มีผลกระทบ
อืม
ไม่มีผลกระทบครับแล้วในระยะยาวจะดีด้วยซ้ำว่ามิตซูบิชิหรือนิสสันเองจะมี
อ่า
product อะไรใหม่ๆที่มันออกมาแล้วตื่นตาตื่นใจ
อ่า
ด้วยพลังที่สองบริษัทร่วมกันไงคือเดิมเนี่ยมันอาจจะทำได้หรือตะขิดตะขัดกระปิบกระปอยด้วยเงินทุนด้วยยอดยอดผลิตยอดขายมันไม่ cover ต่อการที่จะผลิต
อ่า มีข้อจำกัด อ่า อ่าฮะ อืม
แต่คราวนี้พอมันรวมเป็นสองค่ายแล้วต้นทุนในการคิดค้นมันมันถูกลง
เออใช่
ยอดขายมันสามารถแยกไปขายได้มากขึ้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นผลดี
ครับ ครับ อืม
นะครับเรื่องเทคโนเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆรถยนต์รูปแบบใหม่ๆ
ฮะ
จากทั้งสองค่ายเนี่ยจะ จะดูดีมากขึ้น อย่างนิสสันไม่มี พี พี วีตอนนี้
ฮะ ก็อาจจะมีก็ได้
อาจจะมีก็ได้
เออ มิตซู
มิตซูบิชิตอนนี้ compact car
ยังไม่มีไฮบริ ดอ่ะเออ
เออหรืออะไรพวกนี้มันมันค่อนข้างล้างซาไปอะไรเงี้ย
นิสสันไฮบริดก็โอ้โหดังอยู่นะ
เออรวมถึงพวกไฮบริดไฟฟ้าอะไรต่างๆครับ
อ่าใช่ใช่
มอง deal เนี้ยเป็น deal win-win คุณผู้ชมนะครับ win-win จริงๆ
ฮะฮะฮะ
อย่างที่คาร์ลอสกอนบอกนะครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็รอจับตาดูกันต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่ที่เขา
น่ะ
ตั้งข้อสังเกตกันก็คือก่อนที่จะมาปิด deal ได้คุณแจ็ค
<laughs> ทำไม
มันมี hidden agenda อะไรหรือเปล่า
มัน วุ่นวายมาก อ่ะเหรอ
คือเออทำไมมันซื้อหุ้นคือซื้อหุ้นกัน
เออ
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้ซื้อกันง่ายๆนะฮะ
โอ้โหมัน
ในตลาดด้วยนะฮะ
อันนี้เรามาถือหุ้นมากที่สุดในในกลุ่มด้วยนะอ่าเรียกได้ว่ามีผลล่ะ
ใช่ใช่ คือ ไม่รู้ว่ามีการคุยอะไรกันไว้ก่อนหน้าหรือเปล่าเรื่องการปรับโครงสร้างเพราะอย่างที่บอกมิตซูบิชิต่อให้ล้านคันต่อปีเนี่ยยอดขายตอนหลังเนี่ยน้อยแล้วก็ยอดขายตกด้วยนะฮะยอดขายตกด้วยนะฮะ
อ่านั่นสิ ก็ยังน้อย
ก็ ถ้ามองว่าเขาวางแผนปรับโครงสร้างกันไว้ก่อนแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็มีข่าวคราวมาเพราะอย่าลืมว่าอยู่ดีๆ
เออ
ประธานผู้บริหาร
ใช่ใช่
มิตซูบิชิมอเตอร์มาตั้งโต๊ะบอกเลยครับ
นั่นสิ
ผมโกงค่าไอเสียครับ
เออนั่นสิ
ไม่มีใคร
ใช่ไหม
ไม่มีใครจี้นะฮะ
มันอาจจะต้องวางแผนกันมาก่อนหน้านี้
อย่างตอนโฟล์คสวาเกนโดนที่อเมริกานั่นโดนโดนรัฐบาลโดนหน่วยงานรัฐบาลตรวจสอบ
เขาตรวจสอบไงอืม
แต่ว่าเคสมิตซูบิชิเนี่ยอยู่ดีตั้งโต๊ะแถลงฮะบอกผมโกงไอเสียฮะ
อันนี้ออกมาพูดเอง
และอีกไม่กี่วันก็บอกผมโกงมา ยี่สิบห้า ปีแล้วฮะ
โอ้โห
หุ้นกัน ร่วงเลยฮะ
เออมันต้องมีอะไรสินะ
มาอยู่ในราคาที่นิสสันจ่ายได้ฮะ
อ่า เออนั่นสินั่นสิท่านผู้ชมมันต้องมีอะไรแหละเอาเป็น hidden agenda แต่ว่าอย่างไรเสียนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเราล่ะจะได้เห็นการพัฒนาของค่ายใหญ่สองค่ายนี้ร่วมกันหวังว่าคงจะไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นนิตซูบิชิคงไม่ขนาดนั้นนะ
กับ ไม่ฮะไม่ฮะ
อ่าก็คงยังแยกกันอยู่นะครับผลิตแต่ว่าจะมีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนขึ้นอ่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม Motoring on Air กันต่อในช่วง Test Drive เดี๋ยวจะพาไป test อย่างที่บอก เอ็ม จี จี เอส น่าสนใจขนาดไหนพักสักครู่เดียวครับ